คุณผู้ชมต้องเชื่อบิดามารดาครูบาอาจารย์ ยกเว้นครูบาอาจารย์ที่ไม่ซื่อสัตย์ในอาชีพนะ คำว่าไม่ซื่อสัตย์ในอาชีพคือทำไปเพราะอยากได้แค่เงินเดือนแต่จิตวิญญาณของความเป็นครูไม่มี ก็ผ่านกันไปพอ อย่าไปสาปแช่งอย่าไป โกรธเคือง แต่ถ้าเราได้ครูบาอาจารย์ที่ดี ยกไว้เหนือหัว เราได้พ่อแม่ที่ดี เราต้องยกไว้เหนือหัว ถ้าเขาไม่ดีก็ต้องยกไว้เหนือหัว เพราะว่าถ้าไม่มีเขาก็ไม่มีเราก็แค่นั้นพอ ผมเป็นคนความกตัญญูมาอันดับหนึ่งเลย ความกตัญญูนี่เรื่องใหญ่สำหรับผม กตัญญูแม้กระทั่งคนที่ ให้เงินเราให้อาหารเราให้ความรู้เรา ให้ปรัชญาชีวิต และให้ความช่วยเหลือด้านใดด้านหนึ่งก็ได้ เหมือนผมมีเพื่อนคนหนึ่งเจอกัน เพื่อนคนหนึ่งเนาะ ชื่อโจ้ละกัน อยู่ที่ลำปาง เป็นเพื่อนที่เจอกันที่นิวซีแลนด์ ในยามที่ผม ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตเพราะผมไปนิวซีแลนด์ด้วยเงินแค่ 27,000 บาท แล้วผมต้องจ่ายเงินค่าเรียนภาษา 3-5 อาทิตย์โดยประมาณตอนช่วงนั้นแล้วก็ค่าเรียนตอนช่วงนั้นอาทิตย์ละ150เหรียญ คุณผู้ชมคิดว่าผมจะเหลือเท่าไหร่ผมมีแค่ 2,700 เหรียญ แล้วผมจะต้องจ่ายค่าที่พัก ไปแบบเขาเรียกโฮมสเตย์4 อาทิตย์ ซึ่งอาทิตย์ละตอนนั้น200เหรียญ มันจะเหลือเงินเท่าไหร่เนี่ย จนในที่สุดวันหนึ่งเราไม่มีที่อยู่ แล้วเพื่อนคนนี้ก็มาเรียนภาษา แต่เขาอยู่ตึกเดียวกับเราตอนนั้นผมไปหาที่เช่า155เหรียญต่อสัปดาห์ อยู่ติดกับโรงพยาบาลโอ๊กแลนด์ เป็นที่ที่นักศึกษา มหาวิทยาลัยเป็นที่ที่พยาบาล หรือว่า เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลไปพักกันที่นั่น โดยส่วนใหญ่ แต่ผมไม่มี เงินที่จะจ่ายตอนนั้นเพราะว่าเราเพิ่งไปใหม่ๆ แล้วไปเจอ โจ้ แล้วโจ้บอกว่า แกนมานอนห้องผมเลย ผมยังจำไม่ลืมเลยว่าเขาเคยมีบุญคุณกับผม นี่คือโจ้ ถ้าคุณผู้ชมอยู่ลำปาง ก็ เลือกโจ้ได้นะครับให้เป็นสส <laughs> เขาเป็นคนจิตใจดี เป็นคนมีเขาเรียกว่ามีน้ำใจ ทั้งๆที่เราเพิ่งรู้จักกันด้วยซ้ำ แล้วในที่สุดผมก็เจอเขาอีกครั้งหนึ่ง ตอนที่ผมลาออกจากการบินไทยปี 2000 เขาขับรถจากลำปางมาหาผม ผมไม่เคยลืมนะ แล้วผมเป็นคนไม่มีเบอร์โทรศัพท์ด้วยผมใช้โทรศัพท์ราคาแค่ 1,500 บาท แล้วแบบเติมเงินด้วย ผมก็ แล้วเขาก็ติดต่อมา ตอนนั้น ผมมาอยู่เชียงใหม่ ตอนทำงานการบินไทยแล้วก็ลาออก แล้วเขามาหาผมที่โรงแรม Regent Hotel ตอนช่วงหลังก็เปลี่ยนเป็นโรงแรมเอมอรา อยู่ที่ถนนท่าแพนะครับ ก็เพื่อนคนนี้ก็อยากจะมาดูดวงกับผม ผมก็ดูดวงให้ฟรีเลย คุยสนิทกันทั้งที่ก็ไม่ได้เจอกันมานานมาก เพราะมันนานมาแล้วครับ แต่ความรู้สึกมันยังดีอยู่ ฉะนั้นถ้าใครอยู่ลำปางเลือกโจ้นะครับ <laughs> โจ้ ชื่อจริงอะไรไม่รู้นะแต่ทุกคนต้องรู้จักเขานะทั้งจังหวัด ลำปาง เดี๋ยวพูดไปก็นั่นเนาะ แต่เขาเป็นคนจิตใจดีนะผมก็ต้องขอบคุณนะนี่คือผมไม่เคยลืมบุญคุณ ผมแค่อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าถึงวันนี้ผมจะรวยมหา รวยจากเงินแลกเปลี่ยนเงินตรา แต่ผมไม่เคยลืมพระคุณของคน ผมไม่บอกว่าเฮ้ยคิดเงินเพื่อนเอามาดูดวงเสียเงิน ไม่ใช่นิสัยผม ขนาดเพื่อนเรียนใน PN เนาะ ผู้ช่วยพยาบาล น้องๆถามผมพี่แล้วอยากจะดูดวงดูได้ไหมดูให้โอ้พี่ยินดีดูให้เลย เหมือนตอนผมทำงานการบินไทยไปฝึกงาน เพื่อนทุกคนในห้องเรียน20คนผมดูให้ฟรีหมดเลย นี่ยกตัวอย่างเนาะฉะนั้นมันไม่ได้หมายถึงเงินเป็นตัวตั้ง ว่าเราจะต้องได้เงินเขากี่คนเท่าไหร่ ไม่ใช่ เล่าให้ฟัง